การละครั้งหนึ่ง ณ กลางป่าลึก มีเพื่อนรักสองตัว คือกระรอกแดง ผู้ขยันเก็บผลไม้ทุกวัน และเม่นน้อย ผู้ใช้ชีวิตสบาย อยากกินอะไรก็กิน อยากเล่นอะไรก็เล่น วันหนึ่ง ลมหนาวโชยแรง ป่าเริ่มมืดฟ้ามัวดิน เสียงคำรามของพายุวินเบรกเกอร์กำลังพุ่งเข้าป่าด้วยความเร็วสูง กระรอกแดงรีบตะโกน เม่นน้อย รีบเข้าที่ปลอดภัยเร็ว ฉันมีผลไม้เก็บไว้เต็มโพรงแล้ว แต่เม่นน้อยกลับหน้าเจื่อน ฉัน ฉันไม่ได้เก็บอะไรไว้เลย ทันใดนั้น พายุใหญ่ถาโถม กิ่งไม้ปลิวว่อน ทั้งคู่ต้องวิ่งหลบอย่างสุดชีวิต เสียงดังทั่วป่า เม่นน้อยเริ่มหมดแรง กระรอกแดงกระโดดเข้าช่วยผลักเพื่อนให้พ้นโขดหิน ที่กำลังจะถล่มลงมา ทั้งสองพากันวิ่งฝ่าพายุจนถึงโพรงของกระรอกแดง ข้างในมีผลไม้กองใหญ่ ทำให้ทั้งคู่รอดความหิวและความหนาวมาได้ เม่นน้อยน้ำตาคลอ ถ้าไม่ได้เจ้าช่วย ฉันคงแย่แล้ว ฉันไม่ควรใช้ทุกอย่างไปหมดแบบไม่คิดถึงวันหน้าเลย กระรอกแดงยิ้ม ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน แต่จากนี้เราควรเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ใช้สิ้นเปลือง และเก็บออมไว้เวลาจำเป็นนะ ตั้งแต่นั้น เม่นน้อยก็เริ่มขยันเก็บผลไม้ และทั้งคู่ก็ช่วยกันสร้างคลังเสบียงเล็กๆ กลางป่า ไม่ว่าเจอพายุหรืออุปสรรคใดๆ ก็ไม่กลัวอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การประหยัดและการออม คือเกราะป้องกันชีวิตในวันที่เราคาดไม่ถึง วันนี้เก็บเล็กผสมน้อย พรุ่งนี้เราจะปลอดภัยและมั่นคงกว่าเดิม